เหตุผลที่โรงงานอุตสาหกรรมควรจ้างบริษัทรักษาความปลอดภัยดูแล โรงงานอุตสาหกรรมนะคะ ถือเป็นอีกหนึ่งสถานที่ในการสร้างเศรษฐกิจของประเทศ ด้วยทั้งเกิดการจ้างงานกับแรงงานจำนวนมาก มีการผลิตสินค้าออกสู่ตลาด ไปจนถึงการจ่ายภาษี และอีกไม่รู้จบ ดังนั้นในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ ไม่ใช่แค่ว่าจะมีเทคโนโลยีชั้นเยี่ยม กล้องวงจรปิด สัญญาณเตือนไฟไหม้ ควันไฟ และระบบฉีดน้ำอัตโนมัติเท่านั้น แต่การจ้างบริษัทรักษาความปลอดภัยให้ส่งพนักงานรปภ.เข้ามาช่วยดูแลก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งนะคะที่มองข้ามไม่ได้ นี่จึงเป็นเหตุผลนะคะที่สรุปมาให้ครบถ้วน 4 เหตุผลที่โรงงานอุตสาหกรรมควรจ้างบริษัทรักษาความปลอดภัย 1. สอดส่องดูแลความปลอดภัยจากโจรทุกรูปแบบ การมีโจรเข้ามาขโมยของภายในโรงงานอุตสาหกรรม เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ ทั้งโจรที่ตั้งใจเข้ามาเพื่อหวังทรัพย์สินเงินทองเป็นหลัก หรือบรรดาพนักงานบางคนที่ไม่พึงพอใจ และพยายามเข้ามาขโมยทรัพย์สินเพื่อแก้แค้นใดๆก็ตาม การที่มีรปภ.จากบริษัทรักษาความปลอดภัยเข้ามาคอยสอดส่องนะคะ จะทำให้บรรดาโจรทั้งหลายเหล่านี้นะคะ ไม่กล้าเข้ามาวุ่นวายค่ะ เพราะมีโอกาสเสี่ยงต่อการโดนจับ แล้วส่งตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายมีสูงมากค่ะ 2. สอดส่องความปลอดภัยจากเหตุไม่คาดฝัน ไม่ใช่การดูแลความเรียบร้อยจากบรรดาโจรขโมยเท่านั้น แต่ส่วนใหญ่แล้วนะคะ ผู้บริหารที่เปิดรายชื่อบริษัทรปภ.ย่อมมีความคาดหวังให้ช่วยสอดส่อง ด้านความปลอดภัยจากเหตุไม่คาดฝัน อื่นๆ โดยเฉพาะไฟฟ้าลัดวงจร ไฟไหม้ เพราะถือว่าเป็นอุบัติเหตุร้ายแรง และมักสร้างความเสียหายชนิดที่ไม่มีใครคาดคิดถึง 3. ให้ความช่วยเหลือกับงานในบางส่วน แทนที่พนักงานประจำคนอื่นได้สังเกตว่ารปภ.ที่ดีนะคะ มักจะมีน้ำใจ ให้ความช่วยเหลือพนักงานคนอื่นๆ ไม่ใช่เพียงแค่นั่งอยู่แต่ในป้อมอย่างเดียว ตรงนี้นะคะ แม้จะไม่ใช่หน้าที่หลักนะคะ แต่เขาก็พร้อมที่จะช่วยเหลือ พร้อมทำงานอยู่แล้ว เช่น การช่วยยกของลงจากรถ การทำความสะอาดส่วนภายในโรงงาน ล้างรถผู้บริหาร ดูแลสัตว์เลี้ยงเป็นต้นค่ะ 4. วันหยุดยาวแค่ไหนก็สบายใจเต็มร้อยค่ะ การทำงานของพนักงานจากบริษัทรักษาความปลอดภัยนะคะจะทำกันตลอด 24 ชั่วโมง ไม่มีวันหยุดใดทั้งสิ้นอยู่แล้ว ดังนั้นนะคะ ต่อให้เป็นวันหยุดยาวแค่ไหนนะคะ ก็ไม่ต้องเป็นห่วงโรงงานของคุณเลย จะไปท่องเที่ยวหรือพักผ่อนอยู่กับครอบครัวให้สบายใจ เจ้าหน้าที่รปภ.ก็พร้อมที่จะเป็นหูเป็นตาคอยสอดส่อง และดูแลให้เสมือนเป็นบ้านของตนเองแน่นอนค่ะ จากเหตุผลเหล่านี้ชัดเจนในตัวว่าโรงงานอุตสาหกรรมอย่ามองข้าม กับการเปิดรายชื่อบริษัทรักษาความปลอดภัย แล้วเลือกใช้บริการเป็นอันขาดนะคะซึ่งถ้ากำลังหาบริษัทรปภ.ไม่ต้องมองไปทางไหนไกลค่ะ เพียงแค่คลิกเข้ามาที่ www.number1securityguard.com ก็พร้อมที่จะนำเสนอบริการสุดพิเศษ จากเจ้าหน้าที่มืออาชีพ ได้มาตรฐาน ราคาคุ้มค่า มีการอบรมหลักสูตรครบถ้วน และแถมยังอัปเดตหลักสูตรใหม่ๆอยู่เสมอ มีการเช็คประวัติก่อนเข้ารับทำงานทุกคน ไม่มีพลาดสบายใจไร้กังวลแน่นอนค่ะบริษัทรักษาความปลอดภัย Number One Security Service จำกัดค่ะ